ตัวแบบกำลังกินนะครับปลาไหลนะ นี่ฮะ ไม่แข็งแล้วเนี่ยรุ่นเนี้ยคือว่าปลาไหลรุ่นที่ว่าน่ากินที่สุดแล้ว ใหญ่ไปก็เนื้อด้านนะครับต่อไปแล้วก็ใส่นี่นะครับพวกฟักทองพวกอะไรก่อนนะครับเพราะว่ามันสุกยากนะครับผม ใส่เลยครับ เปิดดูพร้อมกันนะครับผม นี่ครับได้แล้วครับเดี๋ยวปรุงเลยนะครับ นี่ครับผม ก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะ แกงปลาไหลนะครับผมเราจะใส่มะเขือ ไม่ใช่ครับเดี๋ยวจะใส่ฟักทองแล้วก็มะเขือแล้วก็มีมะเขือพวงนะครับผม ไปเดี๋ยว คั่วพริกคั่วอะไรแล้วเดี๋ยวมาตำนะครับผม แล้วก็มีใส่นี่ครับถั่วชะพูด้วยครับ เดี๋ยวมาดูครับแกงยังไงครับผม เดี๋ยวตำเครื่องแกงนะครับเนี่ยมีเนี่ยแล้วเดี๋ยวเอาไปคั่วแล้วก็มีเครื่องเทศนะครับผม เดี๋ยวคั่วใส่กระทะแล้วก็เดี๋ยวผมเอามาตำนะครับ อันนี้ก็จะมีพริกหอมกระเทียมอะไรสามอย่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปคั่วได้เลยนะฮะ เนี่ยแค่นี้ครับอันนี้เป็นมันเป็นพริกสดนะครับ <laughs> พริกแห้งหมดครับผมก็อันนี้คือ ปลาไหลนะครับเดี๋ยวผมจะหั่นเลยแล้วก็ฟักทองนะหั่นแล้วก็มีชะพูแล้วก็มี มะเขือพวงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นมะเขือคืนนะครับ แล้วก็ กะเพรานะครับผม แล้วก็ขออนุญาตลุยเลยนะครับเพราะว่า สายนะครับผม ลองอยู่ข้างในเนี่ย นี่ครับสีสันหน้าตาพริกสวยๆอย่างนี้นะผมแล้วก็ตำลงไปนะครับ อันนี้คือที่ ตำพริกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยพริกที่ผมตำแล้วก็ เตรียมเรียบร้อยแล้วครับปลาไหล แล้วก็มีนี่นะครับมีมะเขือมะเขือพวงแล้วก็มี ฝักชะพูแล้วก็ฟักทองนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยกะเพรานะครับผม เดี๋ยว ลุยกันในกระทะเลยนะครับ นี่ นี่ผัดพริกแกง เป็นพริกสดนะครับผมอันเนี้ย ปกติต้อง พริกแห้งนะครับ พอดีมันไม่มีก็เอา พริกสดไปก่อนแล้วกัน ผัดพริกแล้วก็น้ำปลานะครับ ตอนเช้าก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับว่าทำอะไรบ้างครับแต่ถ้าเป็นตอนเย็นๆเนี่ย <laughs> จะมีเวลาครับอันนี้ก็เดี๋ยวทำให้ดู เวลากินเลยนะครับ ตามด้วยเนื้อปลาไหลนะครับใส่ไว้แล้วครับ จ่อแล้วนะมากล้องครับเพราะว่าขาขาขาตั้งกล้องหักครับผม นี่ครับ ตัวแบบกำลังกินนะครับปลาไหลนะ นี่ฮะ ไม่แข็งแล้วเนี่ยรุ่นเนี้ยคือว่าปลาไหลรุ่นที่ว่าน่ากินที่สุดแล้ว ใหญ่ไปก็เนื้อด้านนะครับ เนื้อมันจะแข็งๆนะ จริงๆก็เอากะเพราใส่นี่ก็ปรุงรสนี่ก็กินได้แล้วครับเนี่ย ต่อไปแล้วก็ใส่นี่นะครับพวกฟักทองพวกอะไรก่อนนะครับเพราะว่ามันสุกยากนะครับผม ใส่ไปเลยครับ ฟักทองกับมะเขือนะฮะ ไปผัดนะฮะ จะปูนี่ใส่ทีหลังนะครับ นี่ฮะ จะปูนี่เอาเอาใส่ทีหลังนะครับ ตามด้วยนี่ครับน้ำล้างโคกครับเทมาเลย เสียงนกหลังบ้านในร้องเจี๊ยวเจ้านะครับนะ แต่หลังจากนี้ที่ใส่น้ำล้างโคกไปแล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยจนกว่าฟักทองกว่าจะมะเขือนะครับจะสุกปลาไหลสุกง่ายนะครับนะ <laughs> พอรวนๆเสร็จแล้วก็สุกแล้วครับแล้วก็อันนี้เนี่ยครับ ฝานชิ้นเล็กนะครับฟักทอง ไหนฝานชิ้นใหญ่นะครับ แต่หลังจากนั้นก็เป็นเกลือนะครับผมเกลือเม็ดครับเนี่ยเกลือในตำนานนะครับถ่ายกันมาจากคลิปแรกครับเนี่ยทำอาหารนะ <laughs> ยังไม่หมดถุงเลยครับเนี่ยซื้อ มาจากมหาชัยเลยครับเนี่ย เจอแล้วครับเขาว่าอยู่ตรงไหนครับเนี่ยครับ นะฮะ สามตัวนะครับตรงตรงหลักนะครับ เสียงดีเหลือเกินนะครับนะ นกกระแตแบ้แวดนะครับ เกี่ยวแล้วน่าจะเกี่ยวเมื่อวานหรือเปล่าครับเพราะว่า เมื่อเช้าเมื่อวานนี้ข้าวยังเขียวๆแล้วเมื่อคืนผมก็กลับมาดึกเลยครับ สภาพหลังบ้านหลังบ้านนี่เป็นป่าแล้วนะ มีผึ้งมีอะไรเกาะนะครับเนี่ย เวลาถึงหน้าฤดูนะครับ นี่ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็ผมจะเอาฝาหม้อครอบไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันนะครับผม เปิดดูพร้อมกันนะครับผม นี่ครับได้แล้วครับเดี๋ยวปรุงเลยนะครับ จะมี อันนั้นเวฟซาลาเปาให้ลูกสาวนะครับ นี่ครับหน้าตา เดี๋ยวจะขอปรุงรสก่อนนะครับผม ปรุงก็นี่แหละครับผม ไทยนะใส่ไปครับผม น้ำปลานะครับ รสดีนะใส่ไปเลย ผงชูรสนะครับประมาณครึ่งช้อนชานะครับใส่ไปครับ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับผม ใบกะเพรานี่เด็ดมาตั้งแต่ดักจากดักหนูนะครับเนี่ยใบกะเพราป่านะใบเล็กนะโคตรหอมครับเลย นี่ครับผม มันไม่ใช่พริกแห้งนะมันเลยดูสีจะออกจะจืดๆนะครับ แต่ว่าเผ็ดแน่นอนนะผม <laughs> รับประกันครับ นี่ฮะถ้ามันเป็นพริกแห้งสีมันจะแดงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือ นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับพบกับความอร่อยที่ไร้ขีดจำกัดได้นะครับกับพรานไนท์คนเดินป่านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ลำลากันเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับช่องบ้านนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ